คนมากมายหลากหลายความคิด เรียนรู้ชีวิตเราอยู่ร่วมกัน เรื่องวุ่นวายมากมายอยู่ในนั้น ไม่รู้จะหันไปพึ่งใคร ท่ามกลางผู้คนมากมาย ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายด้วยประชาธิปไตย แผนสามโครงการสี่ตลาดวิถีประชาธิปไตย
ตอนประชาธิปไตยในแบบของหนู สวัสดีครับแม่ไข่ สวัสดีครับพี่ทำดี
แล้ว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 เดินยิ้มแก้มปริมาเลยเปิดเทอมวันแรกเป็นไงบ้างจ๊ะลูก
สนุกมากๆเลยครับแม่ไข่ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
สวัสดีค่ะนักเรียนปิดเทอมไปเที่ยวไหนกันมาบ้างเอ่ย ไปน้ำตกครับ
อยู่บ้านครับ
เรียนพิเศษครับ
หวังว่าทุกคนคงได้พักผ่อนกันมาเต็มที่แล้วนะคะเอาล่ะวันนี้เป็นวันแรกของการเรียนคุณครูมีอะไรพิเศษพิเศษมาให้พวกเราด้วยนะ
ว้าว อะไรเหรอครับคุณครู
เทอมนี้ครูอยากให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตในห้องเรียนของเราอย่างมีความสุข ครูเลยคิดว่ากฎระเบียบต่างๆในห้องครูจะให้พวกเราช่วยกันกำหนดดีไหมจ๊ะ
ดีค่ะ
ถ้าอย่างนั้นครูจะให้นักเรียนคิดกฎระเบียบที่พวกเราน่าจะใช้ในห้องของเรานะจ๊ะ ทุกคนมีสิทธิ์เสนอและทุกคนมีสิทธิ์ตกลงหรือปฏิเสธกฎที่เพื่อนๆคิดได้จ้ะแต่มีข้อห้ามนิดเดียวนะคะว่ากฎของเราต้องไม่ทำอะไรที่ผิดกับกฎของโรงเรียน
คุณครูครับ ผมขออาสาจดบันทึกกฎที่เพื่อนๆเสนอได้ไหมครับ จะได้ไม่ลืม
ได้สิจ๊ะเอาเลยจ้าน้องกัน
เพื่อนๆ อยากให้มีกฎอะไรบ้าง บอกมาได้เลยครับพวกเราขอ
เราขอ
เราขอ
เสนอ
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 เราเราเราขอ
เราขอเสนอเราขอ
และขอเสนอ
เสนอ
เสนอ
กฎของห้องเรามีอยู่ว่า ห้ามคุยเสียงดังในห้อง ห้ามแกล้งเพื่อนๆ จะใช้ของคนอื่นต้องขอยืมก่อน ห้ามขีดเขียนบนโต๊ะ ห้ามสวมรองเท้าในห้อง และห้ามพูดคำหยาบครับ และถ้าใครทำผิดกฎ จะต้องอยู่ช่วยเวรทำความสะอาดตอนเย็นนะครับ
ครูเห็นด้วยตามนั้นเลยจ้ะ กฎต่างๆพวกเราเป็นคนสร้างขึ้น ครูก็หวังว่าพวกเราจะทำตามกฎของตัวเองและเรียนอย่างมีความสุขตลอดเทอมนี้เลยนะจ๊ะ
แม่ไข่กับพี่ทำดีลองทายสิครับว่า ผลออกมาเป็นยังไง
นักเรียนทุกคนทำตามกฎอย่างเต็มที่ใช่ไหมครับ
เปล่าเลยครับ ทุกคนทำพลาดต้องทำเวรกันหมดเลยครับ
อ้าวทำไมล่ะจ๊ะลูก
ก็เพราะว่าทุกคนน่ะเผลอคุยกันเสียงดังนะสิครับ เพิ่งเจอกันวันแรกเลยมีเรื่องคุยกันเยอะแยะเลย แต่ว่าถึงยังไง พวกเราทุกคนก็ตั้งใจที่จะไม่ทำอะไรผิดกฎของห้องอีกแล้วนะครับ
ยังไงก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่คุณครูใส่ใจให้นักเรียนได้มีความเข้าใจความเป็นประชาธิปไตยและมีส่วนร่วมในการออกกฎระเบียบเพราะสิ่งนี้จะทำให้เด็กๆมีจิตสำนึกที่ดีในการเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย
แย่แล้วครับแย่แล้วครับ
ที่วินมอเตอร์ไซค์ทะเลาะกันใหญ่เลยครับ
ทำยังไงดีล่ะครับช่วยพวกเราด้วยครับเอาแล้ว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 ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆเล่าสิมันเกิดอะไรกันขึ้น
ก็เพื่อนๆที่วินเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยต่อแถวรับผู้โดยสารเหมือนแต่ก่อนพอมีคนหนึ่งแซงคิวแอบรับผู้โดยสารตัดหน้าเพื่อนๆคนอื่นก็เลยทำบ้างจนตอนเนี้ยต่างคนต่างแย่งกัน
นานๆเข้าก็เลยทะเลาะกันนะจ้า เป็นแบบนี้ก็แย่ละสิคนขับอารมณ์ไม่ดีผู้โดยสารจะกล้าฝากชีวิตไว้ไหมเนี่ย
พี่ป๋องพี่แปงครับ ลองแก้ปัญหาตามวิธีของผมไหมครับ
ยังไงล่ะจ๊ะน้องกันเราลองมาทุกทางละ
พี่ป๋องพี่แปงก็แค่ให้พี่ๆวินมอเตอร์ไซค์ช่วยกันออกกฎที่อยากให้ทุกคนทำตาม แล้วให้โหวตกันว่ากฎข้อไหนจะใช้บ้าง และหากไม่ทำตามจะมีบทลงโทษอะไร ทีเนี้ยทุกคนก็จะรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าของกฎและได้อยู่ในกฎระเบียบที่ตัวเองตั้งขึ้น ผมคิดว่าพี่ๆทุกคนน่าจะมีความสุขนะครับ
แหม น้องการสุดยอดไปเลยครับ รู้จักเอาสิ่งที่เรียนมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วย ยังไงป๋องแปงลองเอาไปใช้แก้ปัญหาดูนะครับ ผมว่ามัน work มาก
ขอบคุณทุกคนมากจ้า
พี่ป๋องพี่แปงสู้ๆปัญหาทุกอย่างคลี่คลายด้วยประชาธิปไตยครับ
คนมากมายหลากหลายความคิด เรียนรู้ชีวิตเราอยู่ร่วมกัน
ท่านผู้ชมครับ การให้เด็กๆมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นในเชิงประชาธิปไตย
เรื่องวุ่นวายมากมายอยู่ในนั้น ไม่รู้จะหันไปพึ่งใคร
เป็นการปลูกฝังความมีวินัย และช่วยฝึกระเบียบในการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ท่ามกลางผู้คนมากมาย
ขณะเดียวกัน
ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายด้วยประชาธิปไตย
เด็กๆก็จะยอมรับการมีกฎระเบียบนั้นๆ ซึ่งจะนำไปสู่ความเข้าใจในการใช้สิทธิ์ มีความคุ้นเคยกับกฎระเบียบ
ทั้งสามวงการสี่ตลาดวิถีประชาธิปไตย
และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีคุณภาพนะครับ
สุจริต โปร่งใส และเที่ยงธรรม สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.